คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกมนี้คุณผู้ชม Money Mouse ที่ค่ายพามันติกเพย์นั่นเอง ปกติเราจะเล่นเกมหนูเนี่ยก็คือค่าย PG เนาะแต่วันนี้มาเล่นเกมที่ค่ายพามันติกเพย์เนาะ วันนี้ โอ้ยสะอึก <laughs> คุณผู้ชมเราเพิ่งหายป่วยนะ ก็จะมีแบบนิดนึงเนาะเข้ามาดูตารางการจ่ายก่อนแล้วกันเนี่ย
Okay.
ฟีเจอร์เนี่ยที่เราอยากให้ดูก็คือมันสามารถแบบลุ้นเต็มช่องได้ ถ้ามา 6 ตัวขึ้นไปก็คือนั่นแหละลุ้นเต็มช่องไปเริ่มเลยละกัน
Okay.
วันนี้พกทุนมาที่ 3,000 ตั้งใจจะ bet ที่ 150 มันก็น่าจะเยอะไปนะคุณผู้ชม เอาเป็น bet สัก100แล้วกัน โอเค กด auto ไปเลยเหมือนเดิมเนาะ คุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าเกมนี้แบบ มันจะเลิศไหมเอาจริงเราเคยเล่นมาแล้วนะ ถ้าใครที่เคยดูคลิปเก่าๆเราคือเล่นมานานมาก ก็คือตอนนั้นก็เลิศอยู่ แต่ตอนนี้จะเลิศเหมือนตอนนั้นไหมก็ลองดูเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นการ อัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนคุณผู้ชมก่อนใครเลยเนาะ
Okay.
มา เกมนี้ลุ้นเยอะ ลุ้นโคมแดง ลุ้นหนู หนูที่มันจะมาเยอะๆอ่ะ <laughs> แล้วก็ลุ้น scatter อีกหนึ่งตัว มาสอง มาสองเฉย หมุนไปยาวๆเลย ยาวๆรัวๆเลย สองตัวอีกแล้ว scatter โอ้ เธอทำให้เราพลาด บ้าจริง นะคุณผู้ชม auto เมื่อกี้แบบ ไปเหมือนโกหกกดซ้ำไปอีกหนึ่งเนาะ โอ้โห เทอร์โบเร็ว เร็วแบบจวด จวดไม่ไหว ไปคุณผู้ชมตอนนี้แบบ ให้เขาหมุนไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้เราก็ลุ้นไปเรื่อยๆอยู่เนาะ เลิศไม่เลิศ เลิศไม่เลิศ โอ้โห ตอนนี้เหลือ 27,000 มาสิ ยังไง โอ้โห คุณผู้ชม เราหมุนกันมาได้2นาทีแล้วเนาะ ก็มีอะไรให้เราลุ้นๆได้อยู่นะ แต่ก็ยังแบบ ยังไม่บึ้ม <laughs> ยังไม่บึ้ม โอ้โห ตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักมากเลยนะคุณผู้ชม คือใครๆแบบคนรอบตัวคือป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่กันหมดเลยอะเราเองก็เช่นกันนะ ให้คุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เพราะว่าหน้าฝนอะมันก็มากับไข้เป็นธรรมดา ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อ้าว auto เหลือ8ครั้ง โอ้โห ดูดอย่างเดียวเลยอะ หรือว่ามันจะบึ้มตอนท้ายวะ ไม่รู้แหละ เดาเอา มาเร็ว ขอโคมสัก6โอ้โห เงียบเชียบ เงียบเชียบจน auto ที่เรากดไว้หมดอะ อะ ต่ออีกครั้ง ต่ออีกสัก1แมตช์ อะ ยังไง เข้าเถอะนะ จริงๆควรแหละ สักที <laughs> เป็นเศร้า คุณผู้ชม เอ้า เราอาจจะพูดบ่อยไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชม เนื่องจากแบบตอนนี้เสียงเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่เราก็แบบเต็มใจไงคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่เต็มใจนะเหมือนว่า เราก็อยากมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันเกมสนุกสนุกเนาะ มาค่ะ มาสักทีเถอะค่ะ โอ้ scatter มา2อีกแล้วอะ อะไรเนี่ย เอ้า นี่โคมมาแล้วคุณผู้ชม เลิศ ก็คือ6อันก็จะได้เข้ามาเนี่ยหน้าของลุ้นเต็มช่องเนี่ยนะ มาเถอะ สักจำนวนก็ได้ด้านบนเนี่ย minor 3,000 นะคุณผู้ชม major 10,000 ส่วนรางวัล grand คือ 100,000 ก็คือเขาจะสุ่มเป็นโคมเป็นเงินจำนวนด้านบนนี่ก็มีแต่ว่าหรือจำนวนใดๆก็ช่างเขาจะสุ่มให้เนาะ มานี่เข้ามาแล้วจ้ะ501ดวง อ่ะ อย่าปล่อยให้น้องเกอร์ นี่มาแล้วค่ะ602ดวง เออ อย่างนี้ ตอนนี้เหลือกี่ช่องอะ2 4 6ช่องมา ขอเต็มเต็ม นี่100ก็เอาไม่เป็นไร ขอแบบได้ respin เพิ่มอะ โอ้โห ช่องนี้ 1,000 นี่อีก3ช่องคุณผู้ชม เฮ้ย อีก3ช่อง ลงมาก่อน โอ้โห ลงมาก่อน เรียบร้อย คุณผู้ชมสุดท้าย อ่ะ รวมเลย รวมทั้งหมดคือ 5,900 คุณผู้ชมบวกรางวัล superb ไปเลย 5,900 คือไม่น้อยเลยนะ เนาะ เราไม่ได้ซื้อ free spin เข้ามาคุณผู้ชมมันเป็นแบบหมุนเองอะคงคิดว่าคุ้ม 5,900 ได้อยู่ เรา bet กันที่100อะ ก็เลิศอยู่นะ อ่ะบวกรางวัล superb ไปเลยจ้า ให้เขาหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะ ไปค่ะ 5,900 เรียบร้อย โซเดะ ตอนนี้เรากลับมาเท่าทุนแล้วนะคุณผู้ชมก็คือ ถ้าจะหยุดเลยมันก็ยังก่อน เราคิดว่าเราจะต่อกำไรจากเกมนี้ไปให้ได้ก่อนอะถึงจะเหลือน้อยก็ช่างมา scatter มาสิอ่ะ ลุ้น free game กันคุณผู้ชม โอ้สุดๆ ก็คือเพิ่งได้โคมแล้วก็ได้ scatter เลยมา5 free game ขอตัวจ่ายแพงๆนะขอเป็นหนูมา หนู อ่ะตัวเจ บงมากขาดแถวแรก ตัวเคค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ บวกมานิดหน่อยคุณผู้ชมได้อยู่ 840อ่ะ ไปต่อ อ่ะ รอบนี้ โอ้โห ตัวกลางนี้น่าจะเป็นตัวคิวนะ โอ้ทำเราบง ส้ม อย่างนี้คุณผู้ชม รางวัลใหญ่ปะ เป็นไหน มันต้องอย่างนี้หน่อย free game ทั้งทีอ่ะ มันต้องคุ้ม
Okay.
บวกหลักพันก็คุ้มอยู่คุณผู้ชมว่าไม่ ได้อยู่เห็นไหมบวกมาอีก 2,000 น่ะ พันกว่า เจอีก พลาดมาก เรียบร้อยคุณผู้ชม รางวัลรวม5 free spin คือ 2,440 ไอกำไรมาละ นิดหน่อย 2,000 ขอต่ออีกหน่อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะลุ้นอีกสักหนึ่ง ปรับ bet ขึ้นเป็น150แล้วก็ กดไปเลย เหมือนเดิม โอ้โห เสียดายอะ ถ้า free game บวกสักแบบ 5,000 อย่างเงี้ยเดี๋ยวปิดคลิปเลยจริงๆ โลภโลภ เอาแบบ เอาความโลภ ความโลภครอบงำ มาขอโคมอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห หนูเยอะมาก คุณผู้ชม เดี๋ยวหยุด stop เลย stop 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 โอ้โห คุณผู้ชม หนูดอกเดียว ไม่ใช่ดอกเดียวธรรมดานะ คือมันมาทั้งแผงแล้วเราได้วาย2ตัวอะถ้าใครดูไม่ทัน คือได้วาย2ตัวแล้วก็เป็นหนูมาทุกแผง คุณผู้ชมบวกรางวัลใหญ่ 20,000 มุกคิดว่าเกมนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ คุ้มมากแล้วแหละ ถ้าใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปร่วมสนุกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย